ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล
วันศุกร์ที่ 5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติมหาราชของปวงชนชาวไทย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะเริ่มงานตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป
ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนส่งห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา
ในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาถูกจากร้านธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์การตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นและการนวดแผนไทย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเกาะทุกท่านมาร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่าลืม นำข้าวขันแกงโถใส่ปิ่นโตมาร่วมกันตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน
ว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ดันดน
ในเวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วร่วมกันตักบาตรอาหารหวานข้าวเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 19:19 น.ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกึกก้องกัมปนาท กับการจุดพลุด้วยแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตระการตาและชมการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงใหญ่แดนเซอร์สาวสวยเต็มวงพร้อมทีมงานตลกครบครันเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนอย่าลืม วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติปีนี้พบกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป
มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้องโทแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพยาย
วันศุกร์ที่ 5 ธันวา วันพ่อแห่งชาติ มหาราชของปวงชนชาวไทย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะเริ่มงานตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป
เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง
ในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาถูกจากร้านธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์การตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นและการนวดแผนไทย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเกาะทุกท่านมาร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่าลืมนำข้าวขันแกงโถใส่ปิ่นโตมาร่วมกันตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน
ว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ดันดน
ในเวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์ 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วร่วมกันตักบาตรอาหารหวานข้าวเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 19:19 น.ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกึกก้องกัมปนาท กับการจุดพลุด้วยแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตระการตาและชมการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงใหญ่แดนเซอร์สาวสวยเต็มวงพร้อมทีมงานตลกครบครันเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนอย่าลืม